ต้องเพียรเจริญสติให้มากพอ เพราะว่าระหว่างทางมันจะมีตัวล่อ มาเยอะแยะมาก
อืม
เพื่อจะบั่นทอนใจเราให้
ค่ะ
พอก่อน หรือเดินต่อ
อืม
มันจะมีคำถามในทุกๆครั้งที่เราตั้งใจจะทำดี
ค่ะ
มารมันจะมาหลอกล่อเราทั้งรูปภายนอก
อื
แล้วก็ทั้งมาทางพลังจิตแฝงที่หลอกล่อให้เราเนี่ย
ม
ถอย ไม่เดินต่อ
อืม
มันจะเหมือนกับมารน่ะมายุแย่เราอ่ะ ให้นู่นนี่นั่น
ค่ะ
ถ้ารู้ไม่เท่าทัน เราก็
อืม
ไม่เดินต่อพอแค่นี้
ค่ะ อืม มันก็เปรียบเสมือนความหลงอย่างที่คุณแม่บอกว่า
เป็นอย่างเงี้ย ใช่
มันคือไฟสามกอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะตาย สิ่งที่เราควรที่จะละไฟสามกองอย่างที่คุณแม่บอกก็คือความโกรธ ตอนนี้ถ้าเธอโกรธใครอยู่หรือมีจิตใจอาฆาต เธอนึกไว้เลยจ้ะว่าถ้าเธอหลับตาปุ๊บ แล้วพรุ่งนี้เธอไม่มีโอกาสตื่นมา อา
อืม
ใช่ไหมคะแม่
แล้วลูกจะไปไหน
เออ
อ่ามันเป็นการช่วยยับยั้งใจเราให้ ระงับดับความโกรธ
อืม
อานิสงส์ของการระงับดับความโกรธ ดับไฟโทสะได้ สมเด็จพ่อกล่าวว่า ประเสริฐยิ่งกว่า เทวดาลงมาเนรมิตแผ่นอิฐให้เป็นทองคำถวายบูชาเราคาถาคตก็ยังไม่ยกย่องสรรเสริญ
อื ม
เพราะทานนั้น มีคุณและมีโทษ
อา
มีคุณคือ ฝึกใจให้เป็นผู้เสียสละละความเห็นแก่ตัว
ค่ะ
ความตระหนี่ถี่เหนียว
ค่ะ
ช่วยให้เกิดปัญญาญาณง่ายเพราะว่า
อื ม
มีน้ำใจ
ค่ะ
คนที่มีน้ำใจปัญญาญาณลื่นไหล แต่สูงกว่าการทำทานที่เป็นวัตถุทานคือการให้อภัยทาน
ค่ะ อื
เพราะการให้อภัยทานนั้นมันดับไฟนรกได้ชั่วขณะ
ม
ปัญญาญาณเราจะไปกว้างไกลกว่าปกติธรรมืดาเช่น
อ ม
คนมอง อ่า เปรียบอุปมาแม่เปรียบเทียบว่า คนมองได้ระดับเมตรสองเมตร คือคนที่ มีน้ำใจทำทานเหมือนคนที่ ตาสว่างแล้ว แต่มองได้แค่ระยะใกล้ แต่คนที่มีเมตตาให้อภัยทานได้ถี่เปรียบเหมือนคนที่มองไปข้างหน้า มองไปได้ไกลเป็นสิบ เป็นสิบเมตร ร้อยเมตร ร้อยโยชน์
อื
ขึ้นอยู่กับกำลังของเมตตาบารมีในการให้อภัยทาน
ม อ๋อ
แล้วมันจะส่งผลให้เกิดญาณปัญญา
ค่ะ
ได้โดยไม่ยากเลย